สวัสดีครับ มาเจอกับสำราญบ้านนาคือเก่าเด้อ มา วันนี้ขอเว้าภาษาพื้นบ้านตัวเองเด้อ รู้สึกว่าเจ้าของสิไข้เด้เนี่ย เป็นกืดๆ กาดๆ นำฮูดังนำจมูก กะบ่มีหยังหลายครับ อ่ะ กะขอเว้าขอจ่มไปตามภาษา อัปเดตกับข้าวกับน้ำสู่เบิ่ง มาต่อครับ อันนี้ก็เป็นหมูหวาน หมูหวานซื้อมา 40 บาท หมูหวาน หมูหวานซื้อมา 40 บาทนี่ กล่องนี้ 40 บาท ซูมให้ดูใกล้ แซ่บอยู่เด้ ผมกินมาหลายเทื่อแล้ว แซ่บ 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 อันนี้ก็เป็นฝาเขียวเหมือนเดิม พัดลมไม่ได้เปิด พัดลมไม่ได้เปิดดอก มันหนาวเมื่อคืน อันนี้ก็สิเป็นปลานิล นี่ ซื้อมาเป็นโต โตละ 40 บาท อันนี้ลองฉีกเบิ่ง เอา นี่ ตัวละ 40 บาท แล้วก็มีหมูหวาน แล้วก็มีทอดไข่ ทอดไข่ เอาง่ายๆ สไตล์เฮา ผิดแต่ว่ามื้อนี้บ่มีหยัง มื้อนี้บ่มีแจ่ว มื้อนี้แจ่วบ่มี บ่ได้ซื้อแจ่วมา แจ่วมีแต่ว่าหั้นบ่ได้ซื้อมา ก็บ่เป็นหยัง อันนี้เป็นข้าวเหนียวครับผม ข้าวเหนียวตัวนี้ คันธรรมดาคันซื้อแล้ว มันสิมาคู่กับตัวนี้เด้ ข้าวเหนียวกับหมูหวานเนี่ยมันสิมาคู่กัน หมูหวานหมูเค็มน่ะ มันบ่ได้เค็มดอก หวานพอดี แซ่บ แซ่บเลย นี่ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้มันก็สิมาคู่กับตัวนั้น เอา โอเคครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อ เอา กินแล้วก็นอน